สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหายคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับวันนี้นะครับผมเจอเรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือตัวผมอะต้องการที่อยากจะรู้นะครับว่า NSR 150 RR ของผมเนี่ย มันวิ่งได้ประมาณไหนเนาะ เพราะว่าตัวผมเองอะเป็นคนขี่รถไม่เร็วนะครับแต่ครั้งเนี้ยผมก็ลองวิ่งเส้นนอกเมืองนะครับ ก็ไปวิ่งมา แช่ประมาณสักโลนึงอะครับ วิ่งความเร็วที่130นะครับมันก็ขี่ดีนะครับรอบต่อเนื่องเนี่ยแต่อยู่ๆเนี่ยผมคิดว่าไฟมันน่าจะไม่พอหรือเปล่านะครับเพราะว่าขี่ๆอยู่มันก็ถ้ามันแก๊กกึ๊กไปเลยเนี่ยมันก็คือลูกติดนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ลูกติดมันแค่ ฟึบไปเลยอะ อารมณ์เหมือนกับไฟไม่พออย่างนี้หรือเปล่าครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเนี่ยครับ หัวเทียน NGK b9es อันนี้ก็คือเป็นหัวเทียนตรงรุ่นนะครับของ NSR 150 RR โดยตรงเลย ผมก็ เลือกหัวเทียนก็เลือกหัวเทียนที่มันตรงรุ่นนะครับมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนี่ย โอ้โหผมนี่ใจเสียเลยครับคิดว่าลูกติดเอาอีกแล้ว นี่แหละครับ NSR 150 RR รถคอนเทนต์ มีแต่คอนเทนต์ทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเนี่ย เพิ่งจะเคยเจอนี่แหละ ถอดถังน้ำมันออกไว้ก่อนนะครับ โอ้ร้อน ส่วนอันนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่า คือไม่มีหัวเทียนสำรองแล้วเนาะ ผมก็เลยเอาหัวเทียนเก่านะครับเป็นหัวเทียนน่าจะเป็นหัวเทียนโนวาเนี่ยเพราะว่ารหัสมันขึ้นต้นด้วย BP นะครับ 8ES เรามาเริ่มถอดหัวเทียนกันเลยครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าอาการหัวเทียนมันจะเป็นยังไงเนาะ ลุ้นไปพร้อมกับผมเลย ใช้ผ้าก่อนครับร้อน <laughs> ออกมาแล้วนะครับ เป็นไงครับหัวเทียนสีดีไหมเนาะ ออกอาการสีอิดเลย อันนี้ก็คือหัวเทียนเก่าที่ผมถอดออกนะครับ NGK B9ES นะครับเป็นหัวเทียนของ NSR ตรงรุ่นเลยนะครับเนี่ย เขาจะมีรหัสบอกอยู่ นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ กับอีกหัวเทียนนึงที่ผมเอาไปใส่อะครับ อันนี้ก็คือ NGK bp8es นะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวเทียนของตระกูลพวกโนวาเทน่าอะไรเงี้ยนะครับก็คือลักษณะเนี่ยมันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวร้อน เนี่ยครับถ้าท่านสังเกตดูนะครับ ลักษณะมันจะเท่ากันเลยเกลียวเท่ากันอะไรเท่ากันหมดนะครับ แต่ที่ไม่เท่ากันก็คือ NGK bp8es นะครับเกลียวมันจะยาวกว่ากัน นิดนึงครับ ประมาณสัก1เกลียวแล้ว ตัวเขี้ยวนะครับมันจะสูงกว่าถ้าท่านสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย แล้ว NGK B9ES เนี่ยนะครับมันเป็นหัวเทียนตรงรุ่นเนี่ยผมก็ ในความคิดของผมเนาะผมก็คิดว่า ถ้าเราเลือกให้มันตรงรุ่นนะครับ ประสิทธิภาพมันอาจจะดีกว่า แต่กลับกันนะครับรถคันนี้ยิ่งกว่าผีหลอกกลางวันอีกผมเจอมากับตัวเลยครับสดๆร้อนๆวันนี้เอง มันก็ไม่น่าเป็นไปได้แฮะ เนี่ยครับ คือ ตัว B9ES นะครับก็คือ ตัวเขี้ยวนะครับมันจะเตี้ยกว่า เนี่ยครับ แล้วตัวเนี้ยนะครับมันจะอยู่ บุ๋มลงไปเนาะอยู่ลึกกว่าตัวนี้นะครับแต่ ถ้าเป็นหัวเทียนโนวานะครับมันจะสูงกว่า แล้วผมก็ลองขี่มาเกือบเดือนนะครับ หัวเทียนเนี่ยมันก็ ฉ่ำตลอดเวลาครับ ฉ่ำ แต่พอเราเอาผ้าเช็ดมันก็เช็ดออกนะครับดำ เพราะว่าหัวเทียนที่ดีเนี่ยมันน่าจะเป็นสีอิฐสีขาวอะไรแบบนี้นะครับ แปลกเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้หัวเทียนการอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกขวัญทราเวลแมนได้แปลกๆดีเหมือนกันครับ เนี่ยครับ แล้วถ้าท่านสังเกตแบบดีๆนะครับตัวเนี้ยหัวเทียนของโนวาเนี่ย ก็คือผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับเนี่ยมันออกมาเป็นสีอิฐเลยอ่ะ ถือว่าดีกว่านะครับ ทำไปทำมาเนี่ยผมจะต้องไปซื้อหัวเทียนของโนวาเอามาใช้แล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าการเผาไหม้สมบูรณ์มากเลย ออกมาเริ่มเป็นสีอิฐนะครับ ผมก็ ตอนแรกที่ผมไปซื้อตัวเนี้ยมันก็เป็นความเข้าใจของผมเนาะผมก็คิดว่าถ้าเราเลือกตรงรุ่นนะครับก็คือรถอ่ะเขาคิดค้นมาดีแล้วประสิทธิภาพมันเหมาะสมกับรถแล้วเนาะ แต่พอเอามาใช้นะครับผมวิ่งประมาณ103นะครับแช่ประมาณสัก1กิโล อันนี้ครับ มันจะบอดมันก็ไม่เชิงเนาะ เพราะว่าพอมันดับนะครับผมสตาร์ทอีกมันก็ติดอะแต่อันเนี้ยนะครับ ไม่มีดับไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับ สีอิฐ โอเคเลยแหละ ทำไปทำมาผมก็ต้องไปซื้อหัวเทียนตัวนี้นะครับเอามาใช้กับ NSR เนี่ยนะครับ เฮ้ย สุดยอดจริงๆครับ เจ้า NSR ตัวเนี้ยผมบอกตรงๆครับดื้อมาก ของตรงรุ่นของอะไรนะครับที่ว่ามันสมควรจะใช้ได้มันก็ใช้ไม่ได้อย่างแรมแอร์ พอใส่วิ่งไม่ได้ครับพอถอดออกวิ่งได้ แล้วก็มาหัวเทียนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเกลียวมันยาวกว่า ไฟนะครับมันน่าจะแบบ spark ดีกว่าเนาะอันนี้ผมก็ไม่ใช่ช่างหรอกครับผมก็เป็นความเข้าใจของผมเนาะ ผมก็ว่ามันน่าจะใช่นะ เนี่ยครับแล้ว การเผาไหม้ดีมาก ดีเลยอะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ ใครนะครับที่เคยเจอปัญหาแบบผมเนี่ยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่ามาเล่าประสบการณ์ว่าเจอแบบผมนะครับอาการแตกต่างมากไหมอะไรเงี้ยนะครับ เผื่อผมจะได้เอามาแชร์กันเนาะแล้วคือผมจะได้เอาไปเป็นการแบบแก้ไขปรับปรุงกับรถผมเนี่ยเพราะรถผมอ่ะ มันดื้อจริงๆครับ แก้ยากมากอะไรที่คิดว่ามันจะดีอะไรที่คิดว่ามันจะเหมาะมันก็ไม่ใช่ครับ เนี่ยเอาหัวเทียนโนวามาวิ่งวิ่งดีเฉยเลยครับ แปลกที่สุดแล้วรถผมเนี่ย <laughs> เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เอามาเล่าประสบการณ์ว่าเจอผีหลอกกลางวันมันเป็นยังไงนะครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย เอ้ย โดนหลอกกลางวันเลยครับ คลิปหน้านะครับผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับบ๊ายบาย